สัตว์ป่านะคะหมายถึงสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แมลงหรือว่าแมงนะคะ ซึ่งโดยสภาพธรรมชาติย่อมเกิดและดำรงชีวิตอยู่ในป่าหรือในน้ำค่ะ และความหมายโดยรวมนะคะรวมถึงสัตว์เหล่านั้นทุกสปีชีส์เลยค่ะ แต่ไม่ได้หมายความรวมถึงสัตว์พาหะที่ได้จดทะเบียนตามรูปพรรณตามกฎหมาย ด้วยสัตว์พาหะแล้ว และสัตว์พาหะที่ได้มาจากการสืบพันธุ์ของสัตว์พาหะดังกล่าวค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ค่ะหนึ่งก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ป่ากับป่าด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นผู้ล่าและเหยื่อค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นเสือจะเป็นผู้ล่า กวางก็จะเป็นเหยื่อนะคะ ข้อต่อมานะคะพึ่งพาอาศัยกันยกตัวอย่างเช่น นกเอี้ยงที่ช่วยกินปรสิตบนหลังควายค่ะ ข้อต่อมาค่ะ อิงอาศัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นกที่ทำรังบนต้นไม้โดยที่ไม่ทำลายต้นไม้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ แข่งขันยกตัวอย่างนะคะ สัตว์ที่แข่งกันหาอาหารในพื้นที่เดียวกันค่ะ ข้อที่2นะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ป่ากับธรรมชาติค่ะ สัตว์ป่านะคะมีบทบาทสำคัญในการช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศค่ะ เช่น การช่วยกระจายเมล็ดพืชพันธุ์ผ่านมูลสัตว์ค่ะ หรือการควบคุมประชากรสัตว์อื่นๆด้วยนะคะ ข้อต่อมาเป็นข้อที่3นะคะ เป็นข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์ป่ากับมนุษย์ค่ะ ก็จะมี2แบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นเชิงบวกแล้วก็เชิงลบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เชิงบวกกันก่อนนะคะ เชิงบวกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นการอนุรักษ์สัตว์ป่า หรือการศึกษาเรื่องสัตว์ป่าเพื่อสร้างความเข้าใจค่ะ ส่วนเชิงลบนะคะ ก็จะเป็นการล่าสัตว์ป่า หรือการบุกรุกถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ
ค่ะ และปัญหาที่พบนะคะก็จะเป็น 1. การสูญถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ 2. การล่าและการค้าสัตว์ป่า 3. การสูญพันธุ์ของสายพันธุ์ค่ะ ค่ะ สาเหตุนะคะก็จะมี 1. กิจกรรมของมนุษย์ค่ะ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การฆ่าสัตว์ การบุกรุกพื้นที่ธรรมชาติค่ะ 2. การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ 3. การเติบโตของประชากรมนุษย์ 4. การขาดความรู้และการตระหนักรู้ค่ะ 5. ความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่าค่ะ เช่น เมื่อสัตว์ป่าเข้าไปบุกรุกพื้นที่เกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ก็มักจะนำไปสู่การทำลายหรือการฆ่าสัตว์เพื่อป้องกันผลประโยชน์ของตัวเองค่ะ 6. โรคระบาดและการรุกรานของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นนะคะ เช่น การแพร่กระจายของโรคจากมนุษย์หรือสัตว์เลี้ยงไปยังสัตว์ป่าค่ะ หรือว่าจะเป็นการนำชนิดพันธุ์ต่างถิ่น เช่น พืชหรือสัตว์เข้ามาในพื้นที่ที่เกิดการแข่งขันหรือการคุกคามต่อชนิดพันธุ์ท้องถิ่นค่ะ 7. การจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่ยั่งยืนค่ะ เช่น การขุดทรัพยากร การล่าสัตว์ หรือการใช้น้ำในปริมาณที่มาก ส่งผลก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศค่ะ
แนวทางการแก้ไขหรืออนุรักษ์ค่ะ การอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัย ฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่ถูกทำลาย เช่น การปลูกป่าทดแทน สร้างและขยายพื้นที่อนุรักษ์ เช่น อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ การจัดการพื้นที่เกษตรกรรมหรือเขตเมืองอย่างยั่งยืนเพื่อลดผลกระทบต่อระบบนิเวศค่ะ 2. การลดการล่าสัตว์และการค้าสัตว์ป่า บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เช่น การปราบปรามการล่าและค้าสัตว์ป่าค่ะ สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการควบคุมการค้าสัตว์ป่า ให้ความรู้แก่ชุมชนในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันการล่าสัตว์ป่าค่ะ 3. การลดผลกระทบจากมนุษย์ มลพิษ เช่น การลดใช้พลาสติก การจัดการขยะในพื้นที่ธรรมชาติค่ะ การแชร์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน เช่น การตัดไม้ทำลายป่า ส่งเสริมการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ อันที่ 4 นะคะ จะเป็นการศึกษาวิจัยและติดตามสถานการณ์สัตว์ป่า ศึกษาพฤติกรรมและความต้องการของสัตว์ป่า เพื่อพัฒนาวิธีการอนุรักษ์ ใช้เทคโนโลยีเช่น กล้องดักถ่าย หรือ GPS เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของสัตว์ค่ะ
5. สร้างความตระหนักรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน เช่น ให้ความรู้และความสำคัญของสัตว์ป่า สนับสนุนชุมชนที่อนุรักษ์ให้มีรายได้ โดยไม่กระทบธรรมชาติ เช่น การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ 6. ลดความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่า เช่น สร้างรั้วหรือแนวป้องกันพื้นที่ที่ใกล้กับสัตว์ป่า สนับสนุนการชดเชยความเสียหายที่เกิดจากสัตว์ป่า การติดตั้งสัญญาณเตือนเมื่อสัตว์ป่าเข้ามาในเขตชุมชน 7. การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ เช่น การทำข้อตกลงเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่า เช่น โครงการอนุรักษ์เสือโคร่งในเอเชีย การแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีในการดูแลสัตว์ป่า 8. สนับสนุนองค์กรและโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่า เช่น การบริจาคเงินหรือทรัพยากรให้กับองค์กรที่ดูแล ส่งเสริมกิจกรรมอนุรักษ์สัตว์ป่า
ค่ะสรุปนะคะ การอนุรักษ์สัตว์ป่าต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะ ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน และบุคคลทั่วไปค่ะ เพื่อให้สัตว์ป่าสามารถดำรงชีวิตได้ในระบบนิเวศที่สมดุลและยั่งยืน หากสนใจข้อมูลเชิงลึกในหัวข้อใดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลย